ความเชื่อเหล่านี้คือผิดกินวิตามินซีคู่กันด้วยเพื่อเป็นตัวชูโรงตีนไก่นะไม่ใช่ตีนคนฮัลโหลกลับมาพบกับตาเต้อีกครั้งนะคะจาก Teak Me Channel นั่นเองวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อคอลลาเจนที่หลายๆคนนะมักจะเข้าใจผิดซึ่งตัวโปรตีนตัวนี้จะมีกรดอะมิโนอยู่ 20 กรดดังนี้นั่นเอง ถ้าสมมติว่าให้เราพูดเกี่ยวกับกรดอะมิโนทั้ง 20 กรดเนี้ยคนดูจะต้องเบื่อเราแน่ๆเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นคอนเทนต์อีกอันนึงเนาะถ้าสมมุติว่าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับพวกกรดอะมิโนทั้งหลายอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาข้างใต้ล่างให้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมานั่งพูดให้ฟังอีกทีนึงว่าโปรตีนมีกรดอะมิโนเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างแล้วช่วยอะไรบ้างโอเคนะซึ่งเวลาเราทานตัวโปรตีนเข้าไปใช่ไหมจากตัวโปรตีนปั๊บจะแตกกรดอะมิโนกรดอะมิโนเนี้ยก็จะเอาไปซ่อมแซมส่วนร่างกายส่วนที่สึกหรอของเราจริงๆแล้วอ่ะพวกเกี่ยวกับคอลลาเจนอ่ะบางคนก็แบบเฮ้ยกินทำไมกินอย่างอื่นอะไรก็ได้ความจริงเนี่ยร่างกายคนเราสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้เองอยู่แล้วนะเราสามารถกินคอลลาเจนที่แบบว่ามาจากธรรมชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี หอยนางรมไข่ไก่เป็นต้นหรือว่าเราจะกินตีนไก่ก็ได้นะเพราะว่าตีนไก่เนี่ยมีคอลลาเจนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องกินคอลลาเจนด้วยวะเราเป็นคนคนหนึ่งที่ทานคอลลาเจนเหมือนกันซึ่งตัวนี้เลยสาเหตุว่าทำไมเราถึงทานหรออย่างแรกเลยที่เราทานเพราะว่าทุกๆวันนี้เราใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบเราไม่สามารถทานโปรตีนต่อวันหนึ่งให้ถึงได้เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีตัวคอลลาเจนเนี้ยเพื่อให้เราได้รับโปรตีนต่อวันแต่บอกก่อนว่าเราไม่ได้มาขายคอลลาเจนนะจ๊ะเพราะว่าคอลลาเจนอันเนี้ยไม่มีแบรนด์และก็ไม่มีผู้สนับสนุนอะไรทั้งสิ้นเรามาแจกความรู้โอเคนะ คอลลาเจนทำให้ผิวขาวซึ่งความเชื่อเราเนี้ยคือผิด บอกเลยว่าคอลลาเจนไม่ได้ทำให้ผิวขาวคอลลาเจนทำให้ผิวออร่าขึ้นได้เท่านั้นเขาไม่ได้ทำให้ผิวขาวจ้ะเพราะว่าคอลลาเจนคือโปรตีนโปรตีนชนิดนี้เป็นโปรตีนขนาดใหญ่ซึ่งมันไม่สามารถซึมผ่านผิวได้ถ้าจะซึมผ่านผิวได้ขนาดนั้นก็คือน้อยแบบน้อยน้อยมากๆที่เขาบอกว่าเฮ้ยหน้าเนียนใสขาวเวอร์ในครีมนั้นอ่ะอาจจะผสมสารตัวอื่นลงไปก็ได้ซึ่งไม่ใช่ตัวคอลลาเจนแน่นอนจ้ะคอลลาเจนทำให้อ้วนหรอความจริงแล้วว่าคอลลาเจนน่ะมันไม่ได้ทำให้อ้วนก็บอกไปตั้งหลายรอบแล้วคอลลาเจนคือโปรตีนที่มันอ้วนมันอ้วนเพราะน้ำตาลแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าน้ำตาลอ่ะคือมันมีหลายโรคมากโรคอ้วน โรค เบาหวานโรคโอ้โหทั้งหลายแหละและจะบอกอะไรให้ฟังว่า ไอเป็นอาหารชั้นดีของมะเร็งเลย ที่เราอ้วนแล้วอ้วนเพราะน้ำตาลไม่ได้อ้วนเพราะคอลลาเจนนะจ๊ะ การทานคอลลาเจนอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดก็คือ อย่างแรกเลยเราก็ควรทานคอลลาเจน 5 มิลลิกรัมถึง 10 มิลลิกรัม แล้วเราก็ควรจะกินวิตามินซีคู่กันด้วยเพื่อเป็นตัวชูโรงด้วยกัน เพราะว่าคอลลาเจนกับวิตามินซีเนี้ยมันเป็นของคู่กัน และที่สำคัญก็คือเราควรจะกินตอนท้องว่าง เพราะว่ามันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเอง ทานคอลลาเจนกี่วันถึงจะเห็นผล คอลลาเจนอะมันคือโปรตีนถูกไหม ร่างกายคนเรายังต้องการโปรตีนอยู่เลยทุกวัน 75% ของร่างกายเราอะก็คือโปรตีนนะ และคิดดูว่าเราอะเสียโปรตีนทุกวัน ไม่ว่าจะเกิดจากความเครียด สูบบุหรี่จัดนอนพักผ่อนไม่พอ ซึ่งพวกเนี้ยทำให้เสียโปรตีนอยู่แล้วอะ ซึ่งคอลลาเจนอันเนี้ยมันต้องกินทุกวัน และต้องกินนานมากๆกว่าจะเห็นผล เพราะมันต้องเอาไปซ่อมแซม
แล้วแต่ร่างกายคนด้วยนะ
ใช่แล้วแต่ร่างกายคนด้วย อ้าว
<laughs>
คอลลาเจนอะไรนะ ไปคิดคำถามเลยวะ
ผิวหนังค่ะคอลลาเจนเป็นไง
ผิวหนังขาดคอลลาเจนเป็นยังไงหรอ เราสังเกตดูก็คืออาม่าอากงนั่นเอง ที่จะมีริ้วรอย อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือผิวหนังที่เริ่มขาดคอลลาเจนแล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าตอนที่เรายังเด็กๆอ่ะ ยังไม่ถึงอายุ 30อ่ะ เราก็จะแบบ เฮ้ย ผิวใสเนียนมากเวอร์แต่พอมึงอายุ 30 ขึ้นไปแล้วอ่ะ คุณจะเห็นว่า เฮ้ย ริ้วรอยมาได้ยังไง ดอกต้องไปฉีดหน้าแล้ว ดูนี่นั่น
30แล้ว
ยังไม่ 30 ตอนนี้ยังไม่ 30
เพิ่งไปฉีดมา
นั่นแหละก็คือ ร่างกายคนเราอ่ะ มันเริ่มคอลลาเจนเริ่มผลิตน้อยลงตอนอายุ 30 บวกขึ้นไปแล้ว มาสรุปเลยละกันคอลลาเจนคืออะไร คอลลาเจนก็คือโปรตีนนั่นเอง ถ้าคนที่อยากจะทานผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคอลลาเจนก็ทานไป แต่ใครที่ว่าเฮ้ยคอลลาเจนจากธรรมชาติกูก็สามารถกินได้ ก็โอเคสนับสนุนให้คนไทยกินตีนอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็กินตีนกันเยอะๆ จะได้เพียงพอต่อร่างกายนั่นเองนะจ๊ะ
กินไก่กินไก่
แต่ว่า ตีนไก่นะ ไม่ใช่ตีนคน ถ้ากินตีนคนเมื่อไหร่นี่คือ Treat Me Channel นี่ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ออกค่ารักษาพยาบาลให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยากจะรู้ว่าทานคอลลาเจนอย่างไรให้กินง่ายมากขึ้น ก็ฝากติดตามกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราต้อง ไลค์ก่อนแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย